เรามาดูวิธีและขั้นตอน การผสมโดนัทกันนะคะ อุปกรณ์ทั้งหลาย อันนี้ไข่ค่ะ ไข่2ฟองนะคะ ลงไป เสร็จปุ๊บ มาใส่น้ำเปล่าค่ะ เปล่า 150 ml ลงไปค่ะ ผสม เสร็จแล้วเราก็ ใส่นมสดคาร์เนชั่น ประมาณ 150 ml ค่ะ ใส่ 150แล้วเนาะ150 ml 150 ml นะคะ ลงไป ผสม เสร็จแล้ว เรามาใส่แป้งกันค่ะ แป้งที่เรา เตรียมไว้ แป้งตัวนี้ ใส่ ครึ่งกิโลพอค่ะ ถุงหนึ่งกิโลหนึ่งเราแบ่งครึ่งมาทำครึ่งกิโลพอค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ทีละนิดๆนะคะ แล้วก็เวลาปั่นเราก็ปั่นมาทางเดียวกัน นี่ ตักใส่ ตักใส่เรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะหมดค่ะ แป้งก็จะหมดพอดีค่ะ ใส่แป้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปั่น ให้มันเข้ากันได้ที่ค่ะ ผสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาปั่นผสมกันเลยนะ <laughs> เอาหลุดเลย งานหนักค่ะ ผสมเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จ แล้วก็ใส่เนยค่ะ เนยละลาย เนยละลาย นี่เนยละลายประมาณ 150 ml ค่ะ เอาตัวนี้ไปละลาย ได้ตัวนี้ค่ะ เทลงไปเลย เสร็จเรามาผสมกันค่ะ ให้มันเข้ากันแล้วก็เนียน คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้มันเนียนๆนะคะ ไปเรื่อยๆเนียน ประมาณนี้ แล้วก็มาใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่กลิ่นวานิลา ฝาหนึ่งค่ะ อุ้ยตายตายตาย ฝาหนึ่งนะคะ ฝาหนึ่งค่ะ ลงไป ตัวนี้กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ ผสมได้ที่แล้วค่ะ อันนี้เราไป อันนี้คือเรียบร้อยค่ะ เนียนมาก โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันนะคะ วอร์มเครื่องก่อนนะคะ พอร้อนเสร็จแล้วก็เปิดซุปแล้วก็อันนี้เป็นงาขาวค่ะ
ไม่ มันไม่มี เอา ชาเขียวนะคะถุงหนึ่ง
ประมาณ 2 นาทีเราเปิดดูโอเค ตัวนี้งาดำค่ะ งาดำ
โอ้ย มีทางขยายกิจการเนาะ
เรามาดูกัน เอ้า โห รอบนี้สวย เอาออกเสร็จแล้วเราก็ใส่ชุดใหม่ไป อันนี้เป็นลูกเกดค่ะ อันนี้ลูกเกด ใส่ไปเลย หยอดเสร็จเราก็ปิดฝา รออีก 2-3 นาทีไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเสร็จ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ สวยงาม อันนี้ แล้วเราก็เอาออกมาแพ็คค่ะ แพ็คแบบนี้เป็นแพ็กเกจขาย นี้ 10 บาทค่ะ 6 ชิ้น 10 บาท 6 ชิ้น เอาไปขายกันค่ะ ขาย จัดขายโดย โซนคอฟฟี่เบเกอรี่ไอติม ค่ะ ติดตามดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะ เอามาทำโชว์ให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปขายกันค่ะ
ผสมกัน